เออนั่นมาแล้ว
ครับ ครับเอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่ครับ
ว่าสามหมื่น
สามหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้คือราคา
นี่นี่นี่
สามหมื่นบาทหัวละโลนี่ว่าเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
นี่สองหมื่นหกนี่
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหก
เศร้าหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ตัวนี้สามสิบห้านะครับ
อะไร สามหมื่นห้า
เพิ่นมา สามสิบห้าเปิดราคากลางทงนะครับ ตลาดนัดสัญจรมื้อนี้ ตลาดนัดสัญจรนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปชมการเลี้ยงงัวนะครับเป็นการเลี้ยงงัวฝูงนะครับงัวฝูงของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรซึ่งหลายๆหมู่บ้านนะครับเพิ่นมาเลี้ยงร่วมกันนะครับอยู่นี่นะครับเป็นบริเวณห้วยตะไม้นะครับแล้วมื้อนี้นะครับก็สิมีการเปิดตลาดนะครับเปิดราคา กับสำหรับเกษตรกรนะครับมื้อนี้เพิ่นมาขายเองนะครับรับรองว่าถูกแน่นอนนะครับเดี๋ยวสิมีเนื้อหาจังไดนะครับแล้วก็มีราคาหยังแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ
ครับนี่คือบรรยากาศห้วยตะไม้นะครับ เป็นสถานที่ อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในโซนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ประมาณพันกว่าไร่นะครับนี่คือบรรยากาศสวยๆแบบบ้านเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีการมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงร่วมกันอยู่นี่นะครับ ควายอยู่นี่ก็ประมาณ ร่วมกันนะครับก็ประมาณสัก สองถึงสามร้อยตัวนะครับ เปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับ ตัวหนึ่งขึ้น จากน้ำนะครับ แล้วก็ไปกินหญ้านะครับตัวไปกินหญ้าก็ลงไปกินน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้าไป อ่าคุยกับ พวกเกษตรกรนะครับ คนที่มาเลี้ยงนะครับ ว่าเพิ่นมีความคิดแนวใดนะครับ กับการเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านรู้จักนะครับ
ครับผม ไอ้ ในบ้านอื่นพ่อเตาครับ
พ่อเต่าเนาะ
ครับพ่อเตา
เอาชื่อชื่อจริงเอาชื่อจริง
จริงนายรัตรีดวงจันทร์ครับ
รัตรี
รัตรีดวงจันทร์
รัตรีดวง
รัตรีดวงจันทร์
ดวงจันทร์นะครับ
บ้านหน้าหมู่สามกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ
ครับอยู่บ้านหน้านะครับ กันทรลักษ์หมู่สาม
หมู่ที่สาม
หมู่ที่สามเนาะจังหวัดศรีสะเกษเอาหมองนี้เขาเอิ้นอีหยังเนาะคือจังมีแต่งัวเต็มไปหมด
อันนี้ ไอ้น้องสมโฮงครับ
น้องสมโฮง
เป็นสถานที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
ครับ
แอ่งอ่างเก็บน้ำห้วยตะไม้
อืม
เป็นทำเลเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านสามหมู่บ้านครับ
ครับ
บ้านหน้าบ้านตูมน้อยนาสมบูรณ์ไปงาม
ครับ
ครับสามหมู่บ้าน
สายสามหมู่บ้านเนาะ
ครับสามสี่หมู่บ้านแล้วครับออกพิษนิดนึง
สามสี่หมู่บ้านเขามาเขามาร่วมกันอยู่นี่เลย
ครับ อาจจะมาโฮมอยู่นี่เบิดครับปล่อยมาลงมาทงตอนจะไปกินน้ำบริโภคน้ำในอ่างเก็บน้ำ
ครับ
ครับ
บัดนี้พื้นที่ทั้งเบิดนี่เป็นพื้นที่จังไหนครับพื้นที่หลวงบ่ครับหรือว่าจังไหน
พื้นที่ราชวัสดุครับเพราะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยตะไม้นะ
อ๋อ
เป็นที่ราชวัสดุ
ครับ ก็เป็นหม่องสำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
มองสำหรับทำเลเลี้ยงสัตว์ใน
ครับ
งัวควายของชาวบ้าน
ครับ
ทั้งสี่หมู่บ้าน
อืมเพิ่นก็มาโฮมกันอยู่นี่เบิดเนาะครับเนาะ
ก็อยู่นี่ถึงสามทั้งสี่หมู่บ้านนาสมบูรณ์ตูมน้อย บ้านหน้าน้องกระไปบ้านนาบ้านไผ่งาม
ครับ
สี่หมู่บ้าน
อ่าครับครับบัดนี้พ่อเริ่มเลี้ยงงัวมาได้จังไหนครับบัดนี้
เริ่มครั้งแรก
ครับ
ได้รับอ้วจากกองทุนเงินล้าน ไอ้บ้านหน้าหมู่สาม ไอ้พบล่ะผู้ใหญ่บ้านล่ะเราเฮ็ดแจก
ครับ
เราเอาเงินกองทุนเรามาซื้อวัวแจกชาวบ้านเพราะว่าเอาเงินไปจ่ายดอกแล้วว่ามันได้บ่ดีคือคือเขาซื้อวัวมาแจกชาวบ้าน
อืม
แจกชาวบ้านปั๊บมันก็ได้ ลูกมันออกคลอดออกมาก็ได้ส่งกองทุนคืนประมาณปีครึ่งส่งกองทุนมันนี่ไอ้แม่ก็เป็นของผู้เลี้ยง
ครับ
ลูกเป็นของกองทุน ผมก็ได้ตอนนั้นครับมาต่อไอ้ยอดมานี่ อีเตี้ยครั้งแรกอีนั่นออกลูกมาเป็นตัวเถิก
ครับ
กับปีหกเดือนก็ ให้กองทุนกองทุนก็ตีราคาไว้ว่าหมื่นเก้า ผมก็ต้องซื้อหมื่นเก้า
อืม
ถ้าเราอยากได้ไว้ซื้อไปหมื่นเก้าผมก็เอาขายตัวนั้นไปสามหมื่นมาซื้ออีนี่วะ อีเขาเงานี่สองหมื่นเอ็ด
อืม ครับ
บริการจากจากอีนั่นมาเป็นอีนี่ต่อกันมาครับ
ครับ ก็มาเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆจนได้เป็นสิบหกตัวแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็มีอยู่สิบหกตัวนะครับในการเลี้ยงงัวของ
ครับ
ของพ่อเพิ่นนะครับ เอาครับบัดนี้มาเลี้ยงร่วมกันหลายๆฝูงหลายๆหมู่บ้านแบบนี้บ่บ่มีปัญหางัวชนกันอิหยังนี่บ่ครับ
บ่บ่มีปัญหาครับมันงัวบ่บ่ส้นกันตอนนี้มันเป็นงัวมันมาพ้อกันคือมันสิหยอกล้อกันธรรมดา
ครับ
ตอนนี้มันก็ย่างออกจากกันก็แค่สนิททักทายกันคือคนเฮาล่ะชิคแฮนนะตบมือกันโอ้เจ้ามาจากไสนะแนวนั้นนะครับ
อ๋อเนี่ย
ก็แนวนี้แหละครับมันธรรมชาติของสัตว์
อ๋อธรรมศาสตร์เนาะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็อ่าในการผสมที่ว่ามีพ่อพันธุ์ฝูงอื่นคอกอื่นมาผสมนี่มีบ่
ไอ้บางคนเขามักง่ายเขาก็ได้ครับการสมสู่แบบบ่ต้องจ้าง
ครับ
คือพ่อพันธุ์ในในฝูงนี่แหละทับกันเองคันคนเขาอยากได้พันธุ์ที่ดีๆคัดสรรแน่มีราคาจะได้ขายออก
อ๋อ
สู่ตลาดมีราคาได้ราคาก็ต้องจ้างเขามาผสมเทียมให้หรือจ้างพ่อพันธุ์ที่ดีมาผสมครับ
อ๋อ ก็ ก็ถือว่าก็ก็ผู้ใดมักง่ายๆเนาะ
เออมักง่าย
มักมักง่ายๆก็ก็สมเอาเลยก็ได้
ครับ
ผู้ใดอยากได้งามๆก็เอาทางอื่นมาสม
เอาเงินมาสม
อ๋ออันนี้ก็คือข้อดีนะครับในการมาเลี้ยงงัวร่วมกันอยู่นี่นะครับครับอันในการมาเลี้ยงงัวแบบนี้บัดนี้มันมีข้อดีแบบใดครับพ่อ
พอดีเขาได้สนทนาไอ้สำหรับผู้เลี้ยงงัวด้วยกันแลกเปลี่ยนความคิด ความอ่านว่าไผมีจังใดแนวทางของคนเลี้ยงงัวที่ว่าปรึกษากันว่า งัวเป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้มันเป็นโรคนั้นโรคนี้เขาจะเอาตัวใดมาแก้ของถามกันว่าศึกษาถามหมู่พวกกันที่มีประสบการณ์
ครับ
คนที่เขาเลี้ยงมาโดนเขาก็สิฮู้ประสบการณ์ผู้ที่เลี้ยงทีหลังคือน้องใหม่
อืม
ก็ต้องถามรุ่นพี่ว่าจังใดจังใดว่าผสมจังใดฉีดยาจังใด งัวเป็นโรคนั้นโรคนี้มันบ่กินหญ้ามันซึมมันหยังน้ำลายมันเยิ้มจังซั่นก็ต้องถามกัน
อืม ครับ
เขาแลกเปลี่ยนความคิดความอ่านซึ่งกันและกันมันก็จะได้ไปปรับปรุงในไอ้คอกเจ้าของ
ครับ
ครับผม
ครับจั่งนั้นก็คือข้อดีการมาเลี้ยงงัวร่วมกันเนาะ
พอดีครับ ครับผม
ครับของอยู่นี่นะครับเอาบัดนี้เรื่องรายได้นี่ประเมินเราเลี้ยงสามปีนี่ ประเมินมาตอนนี้เรามีงัวสิบหกตัวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ประเมินเบิ่ง
คันประเมินคันว่าขายมันก็ประมาณ คันเว้าถึกๆในประมาณสี่สิบลงตีไปสี่สิบสี่สิบหมื่นแหละครับ
อืม สี่สิบหมื่นก็ประมาณสี่แสนเนาะครับเนาะ
ครับผม
สามปีก็ตกปีละแสนกว่าก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
ถือว่าโอเคสำหรับการมาเลี้ยงงัวอยู่นี่
สำหรับ ครับ สำหรับคนอยู่ในชนบทคือหมวดผมเนี่ย เก็บเงินได้แสนหนึ่งคือสุดยอดแล้วครับสำหรับคนชนบทสำหรับบ่คือคนในเมือง
ครับ อืม ครับ
พอเฮาการใช้จ่ายเฮาก็น้อยเก็บได้ปีละแสนก็ว่าใครอยู่ครับ
ใครอยู่เนาะ
ครับ
ครับอ่าบัดนี้ปีหน้านี่มีสิออกลูกออกเต้าอีกบ่
มีมันท้องอยู่สี่แม่ครับ
สี่เมียจากสิบหกก็สิเป็นยี่สิบได้เนาะ
ครับ
โอ้หมานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการเลี้ยงงัวของเพิ่นต้นทุนนี่ถือว่าบ่มีเลย
ครับ ต้นทุนบ่มีครับ
อาจจะใช้เวลาแหน่
ใส่แห้งเจ้าของในเกี่ยวหญ้าแหน่ก็มี
ครับ
ก็มันบ่ได้ซื้อหัวอาหารเขานำแค่ปล่อยมามันก็เฝ้ามัน
อืม ครับ
อยู่ใน หม้องนี้
อืม อันนี้ก็ถือว่าข้อดีนะครับแล้วก็ข้อได้เปรียบเนาะได้เปรียบหมู่เพราะว่าเพิ่นมีแหล่งหม้องเลี้ยงนะครับแหล่งเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับอาอยู่นี่นี่เลี้ยงฮอดช่วงเดือนใดครับนี่
ครับ เลี้ยง ประมาณเดือนสิบน้ำก็ขึ้นครับ
เดือนสิบน้ำก็ขึ้น
คันฝนตกแห้งน้ำขึ้นก็ต้อง เอาไว้ในคอกกินมาม่า
อ๋อกินมาม่าไปก่อนนะครับช่วงเดือนสิบจักเดือนครับที่ว่าเราต้องอยู่หั้น
ครับ ประมาณ อยู่ในคอกครับ
ครับ
อยู่ในคอกประมาณ เดือนสิบตกเดือนสิบสองก็เกี่ยวข้าวมะลิแล้วครับปล่อยได้ครับ
ครับ อ๋อประมาณสองเดือน
ประมาณสองสามเดือนครับ
สองสามเดือนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้นะครับคือกลุ่มเลี้ยงงัวเพิ่นนะครับกลุ่มเลี้ยงงัว แม่นบ่มีมี มีมีมีจักตัวครับพ่อใหญ่นี่
ผมมี สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดโต
ครับ
ครับเลี้ยงโดนหรือยัง
เลี้ยงโอ้ยสาวกว่าปีแล้ว
ทราบกว่าปีนะครับเป็นจังไดเลี้ยงงัวดีบ่
พอพอได้ใส่ยอดเงินอยู่แล้ว
อ๋อพอได้ใส่อยู่เนาะ
ครับ
ครับอัน อันพ่อใหญ่เสือขาวเป็นไงก่อน
อยู่นี่แล้วเลี้ยงงัวสี่หาตัวนะ
อ๋อเสียตัวก็มามาเลี้ยงน้ำโมนะครับเนาะ
เลี้ยงน้ำมูพูนงัวพูน
อ๋อเลี้ยงน้ำโมนะครับ
เลี้ยงงู
อ๋อเลี้ยงครับ
เลี้ยงพวกมันม่วนนะ
พอมันม่วนนะครับเพิ่นว่า
ก็เว้นมากเว้นเสียๆแบบนี้ละ
อ่าก็เวียนมากกับพ่อเดี๋ยวแซวๆนะครับเพิ่นว่า
พอได้ตัวเงินเมียเอาเงินเมียมาซื้อเหล้า เออเนี่ย
ครับ ครับอ่าตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่ครับ
ว่าสามหมื่น
สามหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้คือราคาสามหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้นะครับ ผสมหรือยัง
สมแล้วครับ
ผสมแล้ว
ติดบ่ติดบ่แต่ว่าสมแล้ว
อย่าไปวางสั่นแม่ติดแล้ว
แต่ว่ามันผ่านแล้วเดือนหนึ่ง
อ๋อแต่พันเดือนหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่กับงัวฝูงนะครับเนาะ
มันอยู่ฝูง
อยู่กับงัวฝูงนะครับ ตัวนี้มีลูกเคยมีลูกหรือยัง
บ่
บ่เคยมีลูกนะครับ เป็นแม่สาวนะครับ สีขาวออกจำปาน้อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นบาทนะครับ อ่าคัน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจนี่ให้ติดต่อมาทางใดนี่
ติดต่อเลขโทรครับ
เออเลข
โทรเพิ่น
เลขโทรหูจักบ่
โอ้ตาย
อย่าว่าจำเลขโทษของบ่ได้เด้
จำได้เยอะจำได้เยอะ
อ่าจำได้อยู่จำได้อยู่นะครับ
เออแม่รู้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับไปเอาเบอร์โทรศัพท์ตัวไหนครับตัวหัวโลนๆนี่บ่ หัวโลนๆนี่ว่าเท่าไหร่ก่อนนี่
นี่สองหมื่นหก
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหก
เศร้าหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ สองหมื่นหกพันนะครับยางกำลังยางไปนะครับ แม่หัวหลุนนะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวไหนครับนี่
ครับใช้หลับไม่แดง
อีแดงอีแดง
เออนี่นี่นี่
โอ้แม่แดงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ
แต่ว่าพอกัน
แม่แดง
อันนี้อันนี้มันท้องแล้วนะสามหมื่นห้า
แม่ ตัวนี้สามสิบห้านะครับ เพิ่นมา สามสิบห้าเปิดราคากลางทงนะครับ ตลาดนัดสัญจรมื้อนี้ ตลาดนัดสัญจรนะครับ ตัวนี้สามหมื่นห้านะครับแล้วก็ตัวยางไปนั่น ตัวยางไปแม่เล่นะครับ หัว หัวลุ้นๆนะครับสองหมื่นหกนะครับแล้วก็ ตัวยางไปอีกทั้งพูนพุ่นนะครับใกล้ๆพุ่น สามหมื่น ตัวแรกว่าเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่ สามหมื่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวคัน คันสนใจเนี่ยเลขโทรเท่าไหร่ก่อนพ่อใหญ่
เลขโทรบ่
แม่นครับ
เอากดเอาเองอ่ะเพิ่นกดเอาเอง
มาบอกมาติดต่อกับเจ้า
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
เก้าสี่
เก้าสี่
หกหก
หกหก
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
โอเค
นี่คือเอาว่าว่ามาอีกเท่านึงนะยานเพิ่นจดบ่ท่าน
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เก้าสี่
ครับ
หกหก
ครับ
หนึ่งแปดสาม
ครับ นี่คือเลขโทรซื้อพ่อใหญ่หยังก่อน
พ่อใหญ่ สมัคร
พ่อใหญ่สมัครนะครับพ่อใหญ่สมัครนะครับ อัน
ว่าพ่อใหญ่มานึก
อันผู้ใดเพิ่นเพิ่นมาอีกก่อนตัวใดก่อน
ตัวของเจ้านะ
อ่า
นี่
ก็บ่ได้ท้ายแล้ว
ยัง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 ไปนี่นะครับตัวเทิกนี่บ่เท่าใดก่อน
ว่าห้องหาสิบไปเลยครับ
โอ้เพิ่นห้องห้าสิบเนาะตัวนี้เนาะ นะครับห้าหมื่นนะครับเพิ่นว่า
ว่าท่าน
เออมีคันคันคนมีคนสนใจมีเบอร์โทรบ่
ว่าท่าน
ครับมีอยู่
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เก้าสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้ซื้อหยังก็ครับนี่
ชื่อสวัยครับ
พ่อใหญ่สวัยนะครับ ตลาดนัดกลางทงกับภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ
พอชี้ไพ่กันอยู่นี่นะ
นี่ก็คอกอ่าพ่อใหญ่ถวินบุญเพ่งนะครับ อันนี้ก็คือคอกเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มามามาคือกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอ่าเพิ่นก็มีการเปิดการซื้อการขายคือกัน อยู่อยู่คอก อันนี้คือคอกซัวข้าวเพิ่น
ของพักแรม
คอกพักแรม
ของพักแรม